สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวเรามาพบกันเป็นคลิปแรกนะครับของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อของ Mitsubishi Attrage นะครับเป็นล้อ Mitsubishi Attrage นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่เลย นะครับก็เรียกได้ว่า มีชุดเดียวตอนนี้นะครับพร้อมใช้งาน นะครับล้อตัวนี้นะครับสามารถใส่ได้กับรถ Mitsubishi สี่รูได้ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Mirage Attrage ใส่ได้หมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะนะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตา Mitsubishi อยู่ นะครับแล้วก็เป็นขอบสิบห้ากว้างห้านิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบแปด นะครับออฟเซ็ตสามสิบแปดนะตัวนี้เป็นล้อแท้เลย นะครับ สวยงามนะครับชัดเจนนะนะครับ ล้อตรงนี้ท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะตอนนี้ผมกำลังจัดโปร
ตอนนี้ก็น่าจะใหญ่
จัดโปรอยู่ในราคาไม่แพงนะครับได้ล้อพร้อมยางใหม่ๆไปใช้งาน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมแต่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ